ครับวันนี้ สิบหก สิงหานะครับพามาดูนาข้าว ที่หว่านไว้ ครับ สองสองไร่สองแปลง ครับดูฝั่งนี้พอมีพอมีน้ำอยู่ พอมีน้ำอยู่ มุมนี้ กับมุมข้างล่างนี่น้ำไม่มีของ ที่ให้หลานทำดูครับ ทำนา ขาดน้ำดูฝั่งนี้ แห้งเกินเลือน ลงไปถึงข้างล่าง ครับ ครับ ฝั่งนี้เราพอมีน้ำบ้าง มันก็พอชื่นขึ้นมาหน่อย นะแต่ตรงกลางนั่นก็ยัง แห้ง ไม่แห้งแต่ก็น้ำน้อยอยู่นะครับแต่ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่ เดี๋ยวจะพาไป ชม มุมต่างๆนะครับ เอามาชม นาข้าวนะครับ จากที่หว่านไปตัวนี้น่าจะเริ่มตั้งกอได้ตัวนี้แต่ข้าว พาไปชม ใกล้หรือเป็นยังไงมีไงบ้างดูว่าจะพืชข้างๆตัวนี้ ตัดออกไปแล้ว เข้ามาดูนะครับ ข้างหน้าว่างามดูเข้ามาใกล้ๆดู หญ้าทั้งนั้นแต่ยังพอมีน้ำอยู่ มองภาพรวมแล้วก็น่าจะ โอเคอยู่อย่างนี้ตรงแปลง นี่พอมีน้ำอยู่นะครับนี่ ที่ก็มีหญ้านี่หญ้าขึ้นแซมเยอะพอสมควร ถอนหญ้ากัน เราจะพืช นี่ครับ นี่ ต้องถอนทิ้ง มาดูตรงที่หญ้าเยอะๆอันนี้โดนตัดไปครั้งหนึ่งนะกำลังจะขึ้นใหม่นะนี่ ฝั่งนี้ไม่มีน้ำ มีน้ำอยู่เฉพาะตรงกลาง ให้ดูแปลงแรกฝั่งนี้นะครับนี่ แปลงแรกอยู่ พาลงไปชม มุมนี้ มีน้ำอยู่ พอมีน้ำอยู่บ้างแต่ดูตัวนี้ ตัวร้ายคือวัชพืชอยู่ นี่ครับนี่ ต้อง เป็นดงเลยตัวนี้ แทรกอยู่ ถอนก็ถอนไม่ไหวแล้ว ตัวนี้งามพอมาเดิน อยู่ข้างใน เออตรงนี้มีน้ำ พอได้ขึ้น แต่ดูหญ้าที่ขึ้นแซมนะครับนี่ นะ ขยันต้องมีเวลามาถอน นี่ โอ้โห นี่ครับอยู่ใน แปลงอะไรฝั่งนี้ดูต้นกบ หญ้ากกขึ้นแทรกนะครับนี่ ตรงที่มีน้ำ ข้างในก็พอมีอยู่เดิน แต่ตรงไม่มีน้ำดูตรงกลางนะครับเนี่ย ตรงนี้ไม่มีน้ำ ข้าวก็ปลองแปลงอยู่ นี่ถั่วขึ้นมาอีก นี่ครับตัวนี้ ข้างบนข้างหน้าบสวยอยู่แถวแถวนี้นี่ ถอนกัน ถั่วแดงแล้วก็นี่ นะ หญ้า ถ้าอยู่ที่ใต้ร่มต้นร่มไม้ก็นั่นแหละจะหนาหน่อย นะครับ เราเก็บหญ้าแล้วก็มาดู ปลากันนะครับ ปลาตะเพียน กับปลานิลสักประมาณหกเจ็ดร้อยตัว
แน่นดิแน่นละบ่นี่ โอ้ดิแน่นขึ้นมา โอ้ นาป้านิ่นเขาใหญ่ปานใดล่ะเว้ย โอ้ อาหารวาน โอ้ยใหญ่เติบแล้วล่ะเว้ย มันจังบ่แม่นป้านิ่นจ้ะล่ะ โอ้ยมันแตกแตกแตกก็แพ้